การเรียนดนตรีช่วยพัฒนาศักยภาพหลายด้านได้จริงหรอ จากงานวิจัยพบว่าการเรียนดนตรีตั้งแต่ยังเด็ก จะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของสมองในส่วนอื่นๆ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เช่น ทักษะการอ่าน การเข้าใจคำพูด การพัฒนาการด้านภาษา และความยืดหยุ่นของการทำงานของสมอง การเรียนดนตรีสามารถช่วยให้พัฒนาในด้านโครงสร้างของสมองและความจำ พัฒนาด้าน EF ช่วยฝึกในหลายด้าน เช่น การควบคุมตนเองความจำ
ใช้ดาวที่ down ลง C หนึ่งสองสาม one
การจดจ่อ การยืดหยุ่นทางความคิด
two
ตั้งเป้าหมาย
down ลง
ความพยายาม
three
การประเมินและรู้จุดบกพร่องของตัวเอง
four คอร์ด C เสร็จ
และการควบคุมอารมณ์เป็นต้น
สายบนสุด G สายบนสุด G หนึ่งที
พัฒนาด้านอารมณ์เพราะการเรียนดนตรีจะช่วยทำให้ลูกมีจิตใจที่สงบ
อีกทีหนึ่งค่ะ two G ค่ะบนสุดหนึ่งที่บนสุด บนสุดอีกหนึ่งที่
และระงับอารมณ์ได้ดีขึ้น
บนสุดอีกหนึ่งที
ทำให้ลูกอารมณ์ดีและดนตรีเองก็เป็นเครื่องระบายอารมณ์ที่ดี
่ บนสุดอีกหนึ่งที่ เก่ง
อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมให้ลูกมีสังคม
ไป
เข้าสังคมกับเพื่อนๆ คนอื่นได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างทักษะหรือความสามารถพิเศษติดตัวไปให้กับลูกด้วย คุณพ่อคุณแม่สามารถส่งเสริมการเล่นดนตรี การเรียนดนตรี ให้ลูกได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบ และเลือกเครื่องดนตรีที่ถูกใจ จะช่วยเสริมสร้างทั้งพัฒนาการและความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวได้ดีอีกด้วยครับ
และมี อีกรอบแบบเบาไปสองข้างเลย